มืออาชีพ
สวัสดีครับ ได้ยินผมหรือเปล่า
จริง
ได้ยินจ้ะเชิญได้เลย
โอ้โหนี่หรือบางกอก
อ๋ออ๋อแต่จริง
โอ้
วันนั้นใครอ่ะ
เธออีกแล้วสบายใจแล้วใช่ไหม
นิดหน่อยค่ะแต่วันนี้หนู
คือใส่หน้ากากทำไมใครอ่ะ
มันเยอะไปค่ะหนูอยากออกอะค่ะ
เสียงดนตรีก็ดีแล้วค่ะ
มันล็อกอะค่ะ
ล็อกเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
เขาออกไม่ได้เลย แล้วฉันจะเปิดให้เธอได้ยังไงแล้ว
สวัสดีนะครับ ผมปีเตอร์
ว้าย
โฟโรเลนซ์วันนี้จะมาร้องเพลงที่แต่งเองนะครับ
ว้ายคือโค้ดโฮงป้าคุณแม่
ขอให้อาจารย์ปรุงยาด่าเธอทุกวัน
ไหนได้ยิน
ช่วยฉันด้วย
ยาระเบิดใส่เธอลูกกัน
อันนี้ซื้ออันนี้ซื้อ
ก็เธอนั้นมันไม่สนใจ
ชอบหมอนี่ไง
อะไรฉันแล้ว ก็เขามาทีหลังแต่ได้ไปครองซะแล้วไอ้ฉันมันแค่หู
จะบ้า
น่าประทับใจจริงๆเลย
คิดรู้ใจมันท้อก็เลยต้องปรุงน้ำยาถึงน้ำตา
โอ้โหชีวิตเศร้ามาก
ปรุงน้ำยาทั้งน้ำตา
น้ำตา
ผมว่าน่าจะน้ำตา
ตรงข้ามน้ำตาไหล
นี่เรามีทั้งเพลงแปลงกายแล้วก็เพลงปรุงยาเลยใช่ไหมคะ
ขอให้เธอไปดีกับเขา โชคดีหนุ่มบ้านงู
ฮะ ฮะ
ให้อาจารย์
ซื้อใจเลย
คะแนนเธอ
ศาสตราจารย์รู้ไหมหนูนึกถึงเสียงใคร
ใคร
โทนี่พี
ต่อยบ้านคะแนนไม่เหลือฉันก็จะยอมละกัน
เหมือนไหมล่ะมันเหมือนนะ
ก็เธอนั้นมันไม่มีค่าอะไรกับฉัน ถึงเราอยู่บ้านเดียวกันแต่เธอนั้นไปกับมันฉันขอให้หนุ่มของเธอก็ขอให้เขาทิ้งเธอ ก็เลยต้องปรุงน้ำยาถึงน้ำตา เมื่อเห็นเขามาใกล้ชิดเธออย่างนั้ นฉันน้ำตาน้องอยู่ตกตรงข้ามน้ำตาลินไหลใส่หม้อไปบ้างก็ขอให้เธอไปดี
น้ำตาลินไหลใส่หม้อ
ใส่หม้อไปบ้าง
บ้านงู
โชคดีกับหนุ่มบ้านงูคุณแม่
ครับผมรับผิดก็ได้นะครับ
หนุ่มบ้านงู
ฉันมีอะไรที่ทำพลาด
ร้องถึงใครเลย
เขาแค้นหนุ่มบ้าน
แต่ชอบนะ
ใช่ชอบความหมายแบบ เพราะเลยอ่ะ
ของมันดังตู้คือที่คอ แต่ที่
ผมชอบมากเลยครับ
เป็นหมอฉันไง
มีให้คะแนนไหมครับเนี่ย
น้ำตาไหลมองสูตรไม่ได้ วอนศาสตราจารย์
ไหลมองไม่ได้
เห็นใจช่วยผมที
โอ้ยหลอกคือเสียงดีวะ
ก็เลยต้องปรุงน้ำยา ถึงน้ำตา เมื่อเห็นเขามาใกล้ชิดเธออย่างนั้นฉันน้ำตาน้องอยู่ต่อตรงข้ามน้ำตาไหลใส่หม้อไปบ้างก็ขอให้เธอไปดีกับเขาโชคดีหนุ่มบ้านงู หมอฉันระเบิดอยู่ฝั่งตรงข้ามเพราะฉันปรุงยาผิดสูตรไปบ้างแต่เธอก็ไม่สนใจอะไรมองข้ามหนุ่มนกรู้
เออ
หนุ่มนกรู้
ว่าไงคะศาสตราจารย์เดเวอร์โร
ถูก
ใครกันล่ะเนี่ยหนุ่มบ้านงูที่เธอกำลังพูดถึงเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
สงสารเขาจังเลยค่ะศาสตราจารย์
นกแพ้งู
ยอดเยี่ยมมากเลยครับ
ดีไม่สาวนมงู
แต่ฉันชอบนะ